วกเขาจึงออกตัวควันขโมงเพื่อมุ่งหน้าสู่เส้นชัย ซึ่งดอนนี่ได้เป็นฝ่ายขึ้นนำ ส่วนคิดที่โผล่มาจากไหนไม่รู้ได้บิดตามรถสองคันนั้นไป โดยที่ไม่สนใจสโมกที่ยืนดูอยู่ข้างสนาม สตันได้ไล่ตามดอนนี่มาติดๆจนแซงเขายังขาดลอย ด้านคิดได้ขี่ตีคู่ขึ้นมาและบิดเข้าเส้นชัยเป็นคันแรก เขายืนบนรถอย่างเท่ทำให้ทุกคนต่างชื่นชมที่เปิดตัวได้เท่มาก สตันเป็นฝ่ายชนะดอนนี่ เขาได้เงิน ห้าพัน ดอลลาร์กับหมวกกันน็อกเป็นรางวัล สโมกจึงเข้ามาเตือนคิด เขาจะลงแข่งแบบนี้ไม่ได้ ถ้าไม่มีทีมมันผิดกฎของที่นี่ทำให้เขาไม่พอใจอย่างมาก จึงท้าสโมกแข่งรถ ถ้านายอยากแข่งกับฉัน ไปตั้งทีมให้ได้ซะก่อน ซึ่งทีเจจะเข้ามาสั่งสอนคิดที่ทำตัวอวดดี แต่สโมกก็ได้ห้ามไว้ เพราะคิดแค่อยากเปิดตัวในงานนี้เท่านั้น ส่วนสตันแท้จริงแล้วเขาเป็นเพื่อนกับคิด ได้ร่วมกันโกงดอนนี่นำเงินที่ได้มาแบ่งกัน